ก็บริหารหัวใจไปด้วยในตัวนะคะ
ที่ท่า Mountain Pose เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นกลับมาตรงกลาง วางเข่าลงค่ะ เป็นท่าโอเมลก่อนนะคะ เอาสะโพกกดส้นเท้าทับส้นเท้านะคะแล้วก็ยืดเหยียดแขนไปด้านหน้านะคะ หายใจเข้าหายใจออกยืดยาวๆ ต่อไปเริ่มที่แพลงนะคะใครเจ็บข้อมือเป็นแพลงนะคะจากแพลงตรงนี้นะคะเราจะงอเข่าขวาแตะที่ แตะที่หัวไหล่แตะที่นะคะ ถอยกลับมาค่ะงอเข่าซ้ายแตะเหนือบริเวณหัวไหล่ซ้ายถอยกลับมาค่ะ ทีนี้ เป็นเซตนะคะลองดูว่าไหวไหมนะคะเข่าขวางอมาแตะไหล่ปึ๊บบิดมาแตะทางด้านศอกซ้าย แล้วกลับมาค่ะงอเข่าซ้ายแตะเข่าซ้ายเอี้ยวมาศอกขวายืดกลับมา ใครไม่ไหววางเข่าลงก่อน
ถ้าไม่ไหวเอาท่าเมื่อกี้สัก5 รอบนะคะ
แต่ถ้าใครไม่ไหวนะคะเอาสะโพกวางที่ส้นเท้าวางอกวางแขนยืดเหยียดไปด้านหน้า ลองกลับมาเป็น mountain ค่ะ แล้วโลกลับมาเป็นแพลงค่ะ เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขาขวาไปที่ข้างซ้ายค่ะ วางขาซ้ายหาเข่าขวาหาเข่าซ้ายค่ะระวางเป็นแพลงค่ะ วางอก เข่าอก
ขาวางพื้นแล้วขึ้นมาเป็นคอปบ้าค่ะ
ใครไม่ไหวค่ะคอบ้ารอนะคะ ใส่ข้อมือนิดนึงค่ะ นั่งพักสะโพก ต่อเลยนะคะ วางมือเท้าเป็นเมาน์เทนค่ะ แล้วเป็นแพลงค่ะ งอเข่าขวาแตะไหล่แตะศอกซ้ายค่ะยืดขาขวารอสูงชี้ไปด้านหลัง แล้วเปลี่ยนข้างค่ะ เข่าซ้ายหาแขนขวา หาเข่าซ้ายและยก ขาซ้ายขึ้น หาเพดานค่ะ แล้วกลับมาที่แพลงค่ะ นั่งทับส้นเท้าค่ะ เดี๋ยวให้หัวใจ ได้ slow down สักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะทำท่ายืดขาเพิ่มค่ะ กินข้าว แมวรอนะคะ หายใจเข้าหายใจออกเรื่อยๆยาวๆนะคะ เดี๋ยวไม่ให้ heart rate ของเรา ยกขึ้นมาเป็น mountain pose แล้ววางศอกลงไปค่ะ วาง forearm ของเราลงไปแบบนี้ค่ะจากนั้นเดินเท้าเข้ามาใกล้ศอกโอ้ย ไหวไหม มันจะรู้สึกตึงๆ hamstring นิดนึงนะคะ อย่างนั้นจิกส้นเท้าของเรางอขึ้นงอเข่าลดหน้าอกของเราใกล้พื้น แล้วยกกลับขึ้นมา วางส้นเท้าลงแล้วแนวท้องกลางสะบักให้สูง แล้วงอเข่ายกส้นเท้าของเราขึ้นแทงออกลดหน้าอกลง ทำตรงนี้สักครู่นะคะ step ต่อไปนะคะถ้าใครไหวนะคะ จากที่วางศอกลงเลื่อนมือประสานกันไว้ด้านหน้าค่ะวางมือที่ประสานลงเก็บนิ้วก้อยเข้ามานะคะ ศอกไม่กลางนะคะ จากตรงนี้นะคะ เราจะยืดขาตึงวางเท้าลงไปนะคะแล้วเราโล้มาด้านหน้าเอาคาง หรือจมูกนะคะมาแตะ ถ้าคางก็จะยากหน่อยจมูกก็จะยากหน่อยนะคะ เราโลกลับไปงอเข่าลดสะโพก นี่คือหนึ่งเซตนะคะยืดขาตึงวางส้นเท้าโลมาด้านหน้าแตะคาง โลกลับไปงอเข่าลดหน้าอกลง โอ้ยวางส้นเท้าลงมาด้านหน้าแตะคาง โลกลับไปงอเข่าแทงออกลดหน้าอกลง ค่อยๆยกตัวขึ้น เอาขาเข้าหาท่ากัจจรีอาสนะนะคะท่าแมวนั่นเองนะคะเช็คทุกอย่างให้เป๊ะนะคะหัวไหล่เข้าข้อศอก นิ้วมืออยู่ตรงกันนิ้วมือกลางออกกว้างๆนะคะ หัวเข่าอยู่ตรงกับข้อต่อสะโพกนะคะเราจะเริ่มวอร์มสันหลังของเรานะคะ ในท่าแมวนะคะจากตรงนี้หายใจเข้าจิกเท้าหย่อนท้องกระดกก้นกระดกก้นเชิดอกเชิดหน้าเชิดคางหายใจออกวางหลังเท้าโก่งหลังขึ้นกดคางชิดอกตามองที่สะดือหายใจเข้าจิกเท้ากระดกก้นเชิดอกเชิดอกเชิดหน้าเชิดคางลดหัวไหล่ลงต่ำวางหลังเท้าหายใจออกกดคางชิดอกโก่งหลังขึ้น หายใจเข้าตั้งหลังเท้าเชิดคางเชิดอกเชิดหน้า หายใจออกวางหลังเท้าโก่งหลังขึ้นคางชิดอก หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะไปต่อค่ะ วางข้อศอกลงค่ะจากฝ่ามือนะคะ แทนที่ฝ่ามือนะคะระวางค่ะวางศอกลงไปหายใจเข้าเราจะยกขาขวาขึ้น ยืดขาขวาของเราให้สูงเชิดอกมองตรงไปด้านหน้า หายใจออกเราจะวาดกวาดขาขวาไปด้านข้างแล้วแตะลงที่พื้น หายใจเข้าแล้ววาดเท้ากลับมาส่งปลายเท้าขวาขึ้นสูง หายใจออกกวาดมาทางก่อนที่จะวาง กวาดขึ้นสูงๆแล้วค่อยวางนะคะ แล้วกวาดขึ้นยกขึ้น นับสอง หายใจออกกวาดมาแตะ กวาดกลับขึ้นไป นับสาม แตะอีก ยกกลับขึ้นมา นับสี่ค่ะรอบสุดท้ายค่ะกวาดมากว้างๆเปิดสะโพกแตะยกกลับขึ้นไปห้า วางเข่าขวาลงมา เหนื่อยค่ะ อันนี้จะเหนื่อยหน่อยนะคะมันเปิดสะโพกด้วย ไปฝั่งซ้ายนะคะ หัวใจได้ทำงานเห็นไหมคะ พร้อมหรือยังฝั่งซ้ายนะคะ หายใจเข้ายืดขาซ้ายขึ้นสูง ยกขึ้นสูงๆนะคะจากนั้นกวาดมาทางซ้ายแตะพื้นด้านซ้ายค่ะ หายใจเข้ายกกลับขึ้นมา ชี้ปลายเท้าซ้ายของเราขึ้น วางลงสองแตะกลับมายกขึ้นสาม แตะกลับมาวาดขึ้นมา กลับมายกขาซ้ายขึ้นมาสูงแล้ววาดออกเปิดสะโพกแตะไปทางซ้ายแล้วกลับขึ้นมา รอบสุดท้ายค่ะ แต่เบาๆอย่าแตะแรงนะคะ รอบสุดท้ายนะคะ จากนั้นโยกขาซ้ายขึ้นมาแล้ววางขาซ้ายกลับมาที่เดิมค่ะยกลำตัวของเรากลับมาอยู่ในท่าแมวนะคะ หายใจเข้า เราจะยกขาขวาของเรางอเข่าขวาของเราปลายเท้าขวาของเราชี้ขึ้นด้านบนนะคะ เราจะยกดอนเข่าขึ้นนะคะ ดันขึ้นดันขึ้น อันนี้จะช่วยให้สะโพกก้นฟิต firm นะคะ อย่าเพิ่งหยุดนะคะทำต่อไป เราค้างไว้ใครไปต่อไว้ยืดแขนซ้ายไปด้านหน้าค่ะวาดแขนซ้ายจับข้อเท้าขวาค่ะ หายใจออกค่อยๆยืดปลายเท้าขวาขึ้นหาเพดานเชิดอกไว้มองตรงไปด้านหน้า3 2 1จากตรงนี้นะคะขาขวาอยู่ที่เดิมคลายมือวางที่มือซ้ายกลับมากดมือซ้ายมั่นคง เปลี่ยนแขนขวากับขาขวานะคะ จากนั้นเปิดสะโพกแล้วยืดปลายเท้าขวาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ท่านี้ง่ายๆนะคะ balance การทรงตัวดีๆนะคะ3 2 1โอเค วางกลับลงมาค่ะวางเข่ากลับลงมาค่ะ เหนื่อยไหมคะ บอกแล้วว่าบริหารหัวใจได้ดีมากของวันนี้ พร้อมนำข้างซ้ายหรือยังคะ ยกขางอเข่าซ้ายขึ้นแล้วยกขึ้นแล้วเบาค่ะยืดขึ้น ทำไป ท่านี้ไม่นับนะคะท่านี้จนกว่าเราจะเมื่อย ฟิวที่ก้นฝั่งซ้ายนะคะสะโพกกลมกลึงจะมานะคะท่านี้เบาขึ้น ค้างไว้ค่ะยืดแขนขวาไปด้านหน้ากว้างแขนขวาอ้อมหลังมาจับข้อเท้าซ้ายยกอกขึ้น เตะปลายเท้าซ้ายขึ้นหาเพดานอกตึงกดจิกนิ้วมือซ้าย จากนั้น ปลายมือขวาขาซ้ายยังอยู่นะคะมือขวาวางสลับค่ะ ยกแขนซ้ายมือซ้ายขึ้น จับข้อเท้าซ้ายนะคะง่ายๆนะคะทางนี้ยกอกไว้นะคะเกร็งแกนกลางลำตัวจากนั้นยืดปลายเท้าซ้ายของเราขึ้นหาเพดานเก็บหน้าท้อง3 2หาจุดมองในสมาธินะคะ1โอเควางลงวางเข่าซ้ายกลับมา จิกทับ เป็นท่าเมาเทนหรือปรวตาสนะนะคะ งอเข่าซ้ายขวาย่ำเท้าอยู่กับที่อยู่ในท่าภูเขาปรวตาสนะสักครู่หนึ่งนะคะ จากนั้นเดินเท้าเข้ามา เดินเท้าเข้ามาทีละก้าวสองก้าวจากนั้นเอามือจับที่ข้อเท้าด้านหลังยืดหลังยาวๆเก็บหน้าท้อง หายใจออกงอลำตัวงอเข่า จากนั้นค่อยๆโยกลำตัวขึ้นมา ยืนมาตรงๆ heart rate หัวใจกระเพื่อมแรงมากนะคะจากตรงนี้เราจะไป กดฝ่าเท้ามั่นคงนะคะเก็บหน้าท้องสะโพกก้นหายใจเข้า มือข้อไหล่ไปด้านหลังนะคะเชิดอกตามองตรงไปด้านหน้า พักแขนขึ้นด้านข้าง ประนมมือล็อกหัวแม่โป้งหายใจออก หายใจออกประนมมือไว้กลาง หน้าอกค่ะ ทำอีกครั้งหนึ่งนะคะยกแขนขึ้นยืดเปิดอกฝ่ามือประนมไว้ น้องแขนอยู่หลังใบหูแมวท้องค่อยๆพับลำตัวลงยืดอกยืดหลังยาวๆมือจับไปที่ข้อเท้าด้านหลังยกอกยกศีรษะขึ้นยืดหลังยาวๆหายใจออกแขมวท้องพับลำตัวลงเป็นปาดาปนาสนะ วางมือข้างเท้าวางเข่าถอยขาไปด้านขวานะคะขาหน้า วางเข่าขวา วางหน้าขาลง ยืดอกยืดหน้าขานะคะ ก็ Mountain Pose อีกครั้งนะคะ ลดศีรษะลงไปแตะที่เสื่อได้ ยกศีรษะขึ้นลงขึ้นลงโน้มมาด้านหน้า ใครไม่ไหววางเข่าอกคางด้านหน้าค่ะ ยกสะโพกลงวางเท้าค่ะ หายใจเข้ายกอกขึ้นสูง Cobra Pose ค่ะ หายใจออกลดหน้าอกจิกปลายเท้า ใจออกเป็น Mountain Pose อีกครั้งค่ะ หายใจเข้าลึกออกเขมวท้อง ก้าวขวาขึ้นมาอยู่ระหว่างมือก้าวให้สูง ปรับระยะให้ถูกต้องนะคะหายใจออกลดเข่าซ้ายลงวางลดเข่าซ้ายลง มือเป็นรูปถ้วยแล้วยกอก เชิดหน้าขึ้น วางมือเต็มขาลอยเข่าซ้ายกลับขึ้นมา แล้ว step ซ้ายขึ้นมาที่ขวา เลื่อนมือจากข้อเท้าด้านหลังไป หายใจออกเขมวท้องพับลำตัวลงหน้าท้องทับกับหน้าขานะคะประนมมือเหนือศีรษะนะคะ ยกลำตัวของเรากลับขึ้นมา หันสะโพกไปด้านหลังและแอนหลังนะคะฮารุดาจันดาสนะ จากนั้นนะคะ เราจะไปกันแบบ dynamic นะคะให้เวลาพักสักครู่ เพื่อไปท่าต่อไปนะคะ เป็นยังไงคะบอกแล้วว่าวันนี้เน้นการเต้นของหัวใจทำให้หัวใจมีเลือดสูบฉีดนะคะไหวไหมเอ่ยไปต่อกันได้ไหมเอ่ย คุณพาทำยังหอบเลย นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ได้ทั้งกล้ามเนื้อได้ทั้ง heart rate การเต้นของหัวใจที่เพิ่มขึ้นมากกว่าในทุกๆวันนะคะหวังว่าวันนี้ทุกคนจะทำตามกันได้นะคะถ้าใครปวดตรงไหนหรืออยากจะแก้ปวดตรงไหนแจ้งเจอได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะและเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ